ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ โอ้ยวิ่งโอ้ยวิ่ง วิ่งเมา วิ่งเมาวิ่งเมา ทีนี้เที่ยวอีกแล้วได้นี่โอ้ยผมอยากออกไปเล่นทั้งนอกนี่พ่อ สวัสดีค่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ โอ้ย โอ้ยวิ่ง วิ่งเมา วิ่งเมาวิ่งเมา กำลังจะเตรียมนะคะ จะเตรียม ร้านนะคะ จะเตรียมร้านผลไม้ออนไลน์นะคะ ดู โอ้ยโอ้ยพันแตะตีตีนะ วิอุ้ยอุ้ยอุ้ย คนเหมานะคะคนเหมานะคะนี่ ผมสิเหมาเองพ่อ เอายกคืนขึ้นทำไม
หายเลย
ยกคืนขึ้นทำไม
สายปวด สายปวดสายซ่า
แล้วยกคืนขึ้นแล้ว <laughs> โต๊ะกะแหงแต่พังอยู่
ตัวเฮงแต่บ่แข็งแรง
เอาเอา
เอ้ย
พี่ทับให้ผมซอยว่าพี่ทับ เฮ้ยเอาผ่ามา
กวนดีเลยวะ
ตัวใดมัน ตัวใด
จับผูกไว้แล้วงานนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้โห ขี้ดินเต็มเลยเนาะมิ่งเนาะ
เอาไปใจอยู่บ่นี่
สิไปใส่ครับ เปิ่น
ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ไปเลยนะ เฮ้ย
จะไปใช้เนาะมิ่งเนาะ
เอาในห้องพี่ข้างพี่ไหม
มีไปผลไม้นี่ผมหิวผมหิว
ไปเข้าบ้านก่อน
<laughs>
ไปบ้านก่อนเข้าไป
เบิงเบิงเบิงขี้ดินขี้ตมเต็มอยู่มิ่งเอ้ยมิ่ง ดู โอ้โห เฮ้ย
นอนเกียร์กี่ตรง
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่ง จิได้จับสร้างหน่อยไปมัดแล้วนี่ กวนแล้ว กวนโต๊ะ เหมาอย่างเดียว
นี่
ไปอีกโอ้ยเนาะ โอ้ยช่างอ้วน
ช่างอ้วน <laughs> ว่าผมขึ้นนะพ่อเปาผมไม่ได้อ้วนเลยเนี่ยผมไม่อ้วนเลยเนี่ยนี่เห็นบ่นี่ผมออกกำลังกายอยู่นี่
ช่างอ้วน
ยืดแข้งยืดขา
ช่างอ้วนคือคนอ้วน
ผมเลียนแบบพี่ดิวบ่
แม่นพี่ดิวก็ผู้อ้วนบ่
<laughs> เลียนแบบพี่ดิวหรือพ่ออ้วนนี่ฮะ
เอา
เออ
ไปได้อีก
ปุ่นเพิ่นได้หยาสะบัดซ้ายสะบัดขวาอยู่เอ้ย
ไปอีกแล้ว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 
ฮะ บ่ จริงไหม
โอ้ยช่างอ้วน เอา มาป่วนในครัวนี่โอ้ ตดเบา
สตอรี่เหรอตานี่
ตดเบาๆมา
ๆแม่น
มันก็เห็นเนาะ
ฮะฮะ
แมนบ่วะ
ถอย ถอยไป ถอยอีก
ไม่แล้ว
ไป ไป
ไม่มีแผลไม่ใช่เจี๊ยบ <laughs> ไม่มีแผลไม่ใช่เจี๊ยบ
ฮะ เป็นยังอีกมีฟันอีกบ่
<laughs> อุ้ย ทีนี้เที่ยวอีกแล้วได้นี่โอ้ยผมอยากออกไปเล่นข้างนอกนี่พ่อ
ถอย ไปทางพุ่นแม่
สิไปใช้ก็ว่า
ย่างอ้อมเฮียนอยู่ เอา โอ้ย
ค่ายออกขึ้น
แม่น กินต้นบักงี้แล้วก็คายเอาขึ้น สงสัยยำกินแต่น้ำมันบ่ เพิ่นยำก็หยาไหมนั่นๆสิไปดึงกินอีกแล้วนะ เอารึบ รึบ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปแต่บ่องเก่าดิ
อันนี้ว่าแมนบ่
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
ถอย ไป ไป
โอ้ยโอ้ย
ไป
แล่นเลยเร็ว แล่นละ แล่นละ
ไป
แล่นละ แล่นละ
ไปเลยเข้าบ้านเลย จับผูกแล้ว บวนเหลือเกิน เดิน
ดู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 คิง ไอ้ ไอ้
ไอ้มิ่งไม่ขี้นะ
เอาให้มิงไปคิงแน่เล่า
มามามา
ให้มิงขี้แน่เล่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ให้มิงขี้น้ำเลยนะได้บ่นี่หนึ่งคิง ฮะ ให้มิงขี้ได้บ่นี่ ขี้ได้บ่ ได้บ่ เฮ้ย
ไปไหนอีกโอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมิงเด้อ
ไป
เข้าที่เร็วเข้าที่เร็ว เข้าที่เร็ว เดี๋ยวจะได้กินผลไม้แล้วแล้ว
ถอยมา นี่ถอย ถอยมา เร็ว มามามาถอยถอยถอย ถอยมานี่
นิ่งเลยนะคะ
มา
ปุ่น
ถอยมา
มาย่อม มาย่อมมาย่อม
ถอยมา มาอีกแอบกินหญ้าอยู่มา มาเร็ว มามานี่ เฮ้ย เออ มาอีก มาอีก
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว
ปล่อยเงาไปเลยแล้วจิของกันกับขาเมีย
เดี๋ยว ไปย่อมอะไรเดี๋ยวสิพูดแล้ว ผลไม้ ไอโต๊ะผลไม้ร้านผลไม้ สิเมามิ่งสิเมาหมดเลยนะคะนี่
ไปเบิร์เลยอ่ะมิ่งบอก ผมจองครับมันสิ มิ่งสั่งจองผู้เดียวไอ้นู่นน่ะแม่นะเสียกไหม นี่แม่แดงๆนี่ไหม เออ เรียบร้อยแล้วเขาที่เรา
แซ่บปะ
กินยาพิษ
แซ่บปะครับ
เทียบแล้ว
แซ่บปะคุณแม่
อร่อย
คุณแม่แซ่บปะคุณแม่ แซ่บแล้วนะคุณแม่ว่า
ร้อย เข้าที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยไปเหยียบหญ้ากันแล้ว
เอาเหยียบ หญ้า
คนหนึ่งสีดึง
โอ้ยเหยียบหญ้าแม่มิ่งเอาขาออกค่ะแม่
คนห นึ่งสีดึงผู้หนึ่งก็เหยียบแล้วเอา กวนกันแล้ว
ยกขาออกแม่สิกินยามิ่ง เอ้ย ขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้อ พูดอะ แซ่บครับแซ่บ ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว
อะไร ด้วยยังจะพัน พันหนึ่งกับพ่อหรอ ต้องกินไปเรื่อยๆหรอ เอาครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลากันนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ ว้าน